ได้เวลาเจริญ ศรัทธาคือความเชื่อ วิริยะคือความเพียร สติคือความตั้งมั่น สมาธิคือความตั้งมั่นนั่นเอง ปัญญาคือความรอบรู้นั่นเอง เราท่านทั้งหลาย กลุ่มสวดมนต์เราก็สวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้ว จะสวดบ้าง ไม่สวดบ้าง เราก็ทำเป็นประจำทุกวัน ทำทุกวันทีละนิดละหน่อย สั่งสมคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น เราก็จะมีพละห้า อินทรีย์ห้านั่นเอง มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เป็นการสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นในจิตใจ ถ้าอริยทรัพย์มีขึ้นเกิดขึ้นในจิตใจแล้ว จิตใจเราก็จะมีความสุขความสงบความร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยกรรมฐานนั่นเอง ด้วยการที่มีฐานคือการพิจารณากายอยู่เป็นประจำ ถ้าเรามีการพิจารณากายอยู่เป็นประจำ เราก็ไม่หลงตัวลืมตาย ไม่หลงกายก็ไม่ลืมว่าเราแก่ไปทุกวัน ไม่หลงผัว ไม่หลงเมีย เราก็ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ ไม่ลืมผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ไม่หลงทำมาหากิน เราก็ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามีการบากบั่นขวนขวาย สร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจนั่นเอง ศรัทธา ศีลที่เราสมาทานวิรัตินั่นเอง ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ ถ้าเรามีศีลห้าปัญจพรหมจรรย์แล้ว เราก็สร้างบารมี 10 ได้เต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง การถือเนกขัมมะ การถืออพรหมจริยานั่นเอง คือการถืออพรหมจริยา เป็นจริยาที่เราต้องยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สัตว์อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ถ้าเราไม่รักษาศีลพรหมจรรย์แล้ว เราก็ไม่เป็นพระที่สมบูรณ์ ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา ไม่เกิดวิชชา ไม่เกิดวิมุตติ ความหลุดพ้นนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี บากบั่นขวนขวายสร้างบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะในการออกบวชนั่นเอง ถืออพรหมจริยาเนกขัมมะ ปัญญาบารมีคือความรอบรู้ วิริยะบารมีความเพียรนั่นเอง ขันติคือความอดทนอดกลั้น สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นนั่นเอง มั่นคงต่อคำอธิษฐาน เมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่น เราก็ไม่เบียดเบียนตนเอง แล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นเอง นี่แหละอุเบกขาเป็นบารมีข้อที่ 10 นั่นเอง ที่เราทั้งหลายต้องมีอยู่ประจำจิตประจำใจ ถ้าเราไม่มีอยู่ประจำจิตประจำใจแล้ว ทานบารมีก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเอง วัตถุสิ่งของเป็นทาน เราก็ไม่ให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน สอง ไม่มีธรรมทานในจิตใจ สาม ไม่มีอภัยทานนั่นเอง อภัยทานนี้เป็นทานที่ ทำให้เราปล่อยวางว่างเบานั่นเอง ไม่รับเอาเราก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง เพราะโลกธรรมมันอยู่ในโลกนี้อยู่ในกายในสังขารของเราอยู่แล้ว มีลาภก็อีกหน่อยก็ต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขย่อมมีทุกข์ มีสรรเสริญย่อมมีนินทานั่นเอง โลกธรรมแปดพูดง่ายง่าย แต่การกระทำยอมรับความเป็นจริงมันจะทำได้ขนาดไหนนั่นเอง นี่แหละ เราพูดง่ายแต่ทำยาก แต่เราต้องทำให้เป็นทอธงรอเรือรอเรือมอมานั่นเอง นี่แหละธรรมเนี่ยทำคำสั่งสอนของพุทธเจ้าไม่ใช่ทอรหารสระอำธรรมดา แต่เป็นธรรมะวินัยนั่นเอง ธรรมะในจิตในใจวินัยก็อยู่ในศีลในสมาธิในปัญญาของเรานั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราบากบั่นขวนขวายสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้น ฟังแล้วฟังอีก ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก สวดมนต์แล้วสวดมนต์อีก เรียนรู้แล้วเรียนรู้อีก เพราะอะไร เพราะเราเป็นเสขบุคคลอยู่ เป็นผู้ที่ต้องเรียนรู้ศึกษา เป็นผู้ที่ต้องบากบั่นขวนขวายนั่นเอง เป็นผู้ที่บากบั่นขวนขวายเหมือนอนิยตาโพธิสัตว์นั่นเอง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ถ้าโพธิสัตว์ที่ได้พยากรณ์นิยตาโพธิสัตว์แล้วแน่นอนแล้วนั่นเอง ฉะนั้นเรายังเป็นโพธิสัตว์ที่ยังไม่แน่นอน เราก็ต้องบากบั่นขวนขวาย อนิยตาโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ที่ยังไม่แน่นอนนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราแน่นอนมั่นใจว่าเราเกิดมาสร้างคุณงามความดี เราก็ไม่ปล่อยวันเวลาให้เปล่าประโยชน์ ทุกวันเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เพราะเราก็ต้องหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่นั่นเอง รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าเรารู้เราว่าเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เราก็ซึ้งในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าเหมือนทำวัดเช้าทำวัดเย็น เราสวดแปลก็ได้ ไม่แปลก็ได้ มอบกายถวายชีวิตต่ออายุบุญ อายุกุศล อายุบารมีที่เรามีอยู่แล้วให้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่กายสังขารมันต่อไม่ได้ เพราะกายสังขารมีแต่ทรุด มีแต่เสื่อม มีแต่โทรม แต่เราจะต่อคุณงามความดี เอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมีไปเรื่อยๆนั่นเอง บารมีเราก็จะเต็มที่เต็มกำลัง บารมี10 เราปรารถนาเป็นสาวกภูมิต้องบารมี10เท่านั้นนั่นเอง ถ้าเราปรารถนาปัจเจกภูมิ ภูมิของพระปัจเจกพุทธเจ้า ต้องบารมี20 ถ้าเราปรารถนาพุทธภูมิบารมี30ทัศแล้ว เราต้องสร้างบารมี30ทัศเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนั่นเอง เป็นนิยตโพธิสัตว์นั่นเอง โพธิสัตว์ที่แน่นอน แต่ถ้าอนิยตโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ที่ยังไม่แน่นอนเหมือนเราทั้งหลายอาจจะปรารถนาก็ได้ เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ แต่เราก็ต้องบำเพ็ญเพียรฟังธรรมเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้เราคุ้นเคยกับ ธรรมวินัยนั่นเอง ถ้าจิตใจเราคุ้นกับธรรมวินัยแล้ว เราก็ซึ้งในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า มีปิติ มีปัสสัทธิ มีสมาธิ มีอุเบกขานั่นเอง เราจะมีโพชฌงค์เจ็ด หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สาม วิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ ปิติสัมโพชฌงค์ ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ หก สมาธิสัมโพชฌงค์ เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดนี่แหละ ผู้ใดเจริญมากๆ ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นผู้มีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีอิทธิบาทสี่ คุณเครื่องแห่งความสำเร็จนั่นเอง สำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ เพื่อจะไปถึงนั่นเอง เพื่อจะเป็นโสดาบัน สกทาคา อนาคา อรหันต์ตามลำดับนั่นเอง ถ้าเราปรารถนาสาวกภูมิ เราก็เป็นผู้บำเพ็ญบารมี 10 ให้เต็มที่เต็มกำลัง เราก็เป็นสาวกได้ ถ้าผู้ปรารถนาปัจเจกพุทธเจ้า เพราะพระปัจเจกพุทธเจ้าต้องตรัสรู้เอง แต่ไม่มีบริวารเท่านั้น เป็นผู้ที่สั่งสอนตนเองได้เต็มที่ ถึงจะมีพระพุทธเจ้าเกิดมาก็ตาม ไม่เกิดก็ตาม พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตรัสรู้เองนั่นเอง นี่แหละท่านบันทึกธรรมอยู่ภายในจิตใจของท่านเต็มที่เต็มกำลังแล้ว ท่านก็สามารถตรัสรู้เองเหมือนพระพุทธเจ้าได้ แต่ท่านไม่มีบริวาร ท่านไม่สามารถหมุนล้อธรรมจักรให้มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระสงฆ์ได้นั่นเอง บริวารถึงท่านไม่มี เหมือนผู้ชายที่ไม่มีลูกไม่มีเมียนั่นเองเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นคล้ายๆอย่างนั้น คล้ายๆผู้ที่เป็นหมัน เป็นผู้ที่เกิดมาคนเดียวตายคนเดียวนั่นเอง ไม่มีลูกไม่มีหลาน นี่แหละพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้เอง แต่ความรู้ของท่านนี่ก็ไม่เท่าพุทธเจ้า รองจากพุทธเจ้า อาศัยพระพุทธเจ้าพยากรณ์ให้ถึงได้จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เหมือนเทวทัตนั่นเองที่ท่านจะบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้า ถึงท่านทำสงฆ์ให้แตกกันก็ตาม ท่านตกนรกแค่หนึ่งพุทธันดรเท่านั้น หลังจากที่ตกนรกแล้วท่านก็บำเพ็ญเพื่อเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตกาลนั่นเอง นี่แหละเป็นผู้ที่จะอยู่สูงกว่าพระโมคคัลลาสารีบุตร พระกัสสปะอีก เพราะอะไร เพราะท่านเป็นผู้ที่บำเพ็ญเพื่อจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั่นเอง เทวทัตเป็นผู้ที่หลงในฤทธิ์ในอำนาจเจ้าของ เลยหลอกเจ้าชายอชาตศัตรูให้เชื่อให้เลื่อมใส ในที่สุดจะปกครองสงฆ์ ทำสงฆ์ให้แตกกันนั่นเอง นี่แหละกรรมตรงนี้ทำให้ท่านต้องตกนรก แต่ท่านทำพุทธเจ้าให้ห้อเลือดก็เป็นรวมกับทำสงฆ์ให้แตกกันนั่นเอง กรรมจุดนี้ทำให้ท่านต้องตกนรกหมกไหม้ในอเวจีนั่นเอง ท่านจะตกนรกหนึ่งพุทธันดรแล้ว ท่านจะบำเพ็ญเพื่อจะเป็นพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตนั่นเอง นี่แหละผู้ที่กลับใจได้ก็มีเหมือนเทวทัต เป็นผู้ที่ถวายกระดูกคางกับพระพุทธเจ้านั่นเอง ก่อนที่แผ่นดินจะสูบไปเหลือกระดูกคาง ท่านก็ ขอไตรสรณคม ขอพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง โยโทโส คือว่าขอขมากรรมพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ แผ่นดินก็สูบนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็ทำนายว่า เทวทัตจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หลังจากที่ท่านบำเพ็ญได้เต็มที่เต็มกำลัง สร้างบารมีได้ 20 ทัศแล้ว ท่านก็จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั่นเอง นี่แหละพระเทวทัตท่านยังมีโอกาสที่จะได้อยู่สูงกว่าสาวกอีกนั่นเอง นี่แหละความเชื่อความเลื่อมใสว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ามีจริง พระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง หนึ่งเดียวที่สูงสุดนั่นเอง อันดับสองคือพระปัจเจกพุทธเจ้า อันดับสามคือสาวกภูมินั่นเอง ผู้ที่เป็นโสดาบัน สกทาคา อนาคา อรหันต์นั่นเอง เราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้พระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่รู้พุทธเจ้า ไม่รู้สาวกแล้ว เราก็ปรารถนาแค่สาวกภูมิ เราก็ไม่ไปภูมิที่เราตั้งใจปรารถนาเพื่อให้หลุดพ้นนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็มี พระปัจเจกพุทธเจ้าที่บำเพ็ญก็ยังมี พระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญก็มีจำนวนมากนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเชื่อว่าพระพุทธเจ้าก็เหมือนดวงอาทิตย์ พระจันทร์ก็เหมือนพระปัจเจกพุทธเจ้า ดวงดาวทั้งหลายที่อยู่ในท้องฟ้าก็เหมือนพระอรหันตเจ้าทั้งหลายที่ท่านมีมากมายขนาดไหนเรานับไม่ได้นั่นเอง นี่แหละ สีนวลใยของพระจันทร์ก็เหมือนพระปัจเจกพุทธเจ้า แสงของพระอาทิตย์ก็เหมือนพระพุทธเจ้า ส่องให้สัตว์โลกนี้ได้เห็นได้ทำมาหากินได้อยู่ได้นั่นเอง แต่ตอนนี้ค่ำแล้วประมาณทุ่ม เกือบทุ่มหนึ่งนั่นเอง ก็ตะวันก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนั่นเอง ก็รอพรุ่งนี้วันพระขึ้น 8 ค่ำนั่นเอง เป็นวันพระที่เราทั้งหลายต้องรู้จัก วันพระที่เหลืออีกประมาณไม่ถึงเดือนครึ่งแล้วก็จะเข้าพรรษานั่นเอง เราก็มาอยู่วัดห้วยฮุงรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายที่เราจะกลับไปจำพรรษาที่วัดถ้ำเมืองนะนั่นเอง แล้วเราก็อธิษฐานจำพรรษาที่ถ้ำเมืองนะ เราก็อยู่กันสองลูกกับตุ๊ลุงนคร ท่านก็อยู่ที่นี่ด้วย ท่านก็ได้ดูแลเสนาสนะด้วยอุปัฏฐากดูแลเรา ก็ถือว่าท่านบากบั่นขวนขวาย สร้างคุณงามความดี เป็นคนที่บากบั่น มีข้อวัตรศีลวัตรที่ดีนั่นเอง เราก็ถือว่าอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้อง แบบปู่ย่าตายาย พี่รู้สองน้องรู้หนึ่งนั่นเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป ทำให้เรามีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ ต่างคนต่างสวดมนต์ ต่างคนต่างภาวนา ต่างคนต่างสร้างบารมีแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องอยู่แบบพี่แบบน้อง แบบพ่อแบบแม่ปู่ย่าตายาย เราก็จะเป็นญาติธรรมที่แนบแน่น ญาติธรรมที่ไม่เพ่งจับผิดใครนั่นเอง เราจะจับผิดกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของเรา เราจะไม่มีอคติสี่ อคติเพราะความรัก อคติเพราะความโกรธ อคติเพราะความหลง อคติเพราะความกลัวนั่นเอง ภยาคติ อคติเพราะความกลัว โทสะคติ อคติเพราะความโกรธ โมหคติ อคติเพราะความหลงนั่นเอง ฉันทาคติ อคติเพราะความรักนั่นเอง เราก็จะเพียรละอคติสี่แล้ว เราก็เจริญพรหมวิหารสี่ไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขในปัจจุบันและอนาคตกาลนั่นเอง เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนเราก็ต้องตั้งมั่นไว้ หมั่นนั่งสมาธิ หมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน เราก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เราก็จะมีสัมภาระธรรม มีเสบียงธรรมที่จะติดตัวเราไปหลายภพหลายชาตินั่นเอง อริยทรัพย์ 7 ประการนี่แหละที่จะเป็นอริยทรัพย์ที่ไม่มีหมด ไม่มีสิ้นไปจากจิตใจของเรา เพราะเป็นนามธรรมนั่นเอง คืออะไร คือศรัทธา คือศีล คือหิริ คือความละอาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป มีพาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก มีการจาคะสิ่งไม่ดีออกไป ปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง อริยทรัพย์ 7 ประการจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง เป็นอริยทรัพย์ที่มีแล้วไม่หมดจากจิตใจของเราท่านทั้งหลาย เพราะคนดีทำดีง่าย แต่จะทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย จะมาทำดีมาบากบั่นขวนขวายก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเอง ดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวทำ เราจะไปสูงจะไปต่ำอยู่ที่เราทำตัวนั่นเอง ถ้าเราติดอบายมุขสี่ เป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรแล้ว เราก็จะเป็นคนที่จม เราก็แช่อยู่ในรักโลภโกรธหลงนั่นเอง ในราคะ ในโทสะ ในโมหะนั่นเอง เราก็มีความรักแบบยึดมั่นถือมั่น เราก็จะไม่รู้จักธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้านั่นเอง เราจะอยู่แค่กินกับกามและเกียรตินั่นเอง เราไม่ถึงเข้าถึงความสะอาดสว่างสงบนั่นเอง ถ้าเรามีความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ถ้าเรามีครบ เขาเรียกมนุษย์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนจากคนเพื่อจะเป็นมนุษย์ จากมนุษย์เพื่อจะเป็นเทวดา จากเทวดาก็เป็นพรหมได้นั่นเอง มีพรหมวิหารสี่ เป็นผู้ที่ชำระกิเลสออกจากจิตใจนั่นเอง ฉะนั้นพรหมท่านก็มีโอกาสหมดบุญก็ได้ แต่พรหมพระโพธิสัตว์ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านเป็นนารถพรหมเทพ ท่านก็ไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ท่านอยู่ในพรหมชั้นที่สูงขึ้นไป ท่านก็ยังมาโปรดกษัตริย์ โปรดลูกของกษัตริย์ที่ท่านทำบุญสุนทาน มีลูกสาวของกษัตริย์ทำบุญทุกวัน 8 ค่ำ 15 ค่ำทุกเดือนนั่นเอง ทุกวันพระ 8 ค่ำ 15 ค่ำ ตอนหลังพ่อ เป็นวันเกิดของพ่อ พ่อก็ถามอามาตย์ว่าสิ่งไหนที่เราควรไปในวันครบรอบอายุของเรา อายุเรา 50-60 แล้วนั่นเอง ท่านพวกอามาตย์ก็บอกว่าไปหาปริพาชกพวกชีเปลือย เขาอาจจะมีธรรมะที่ดีก็ได้ อามาตย์คนบอกให้ไปลบลาฆ่าฟัน ท่านก็อายุมากแล้วเราไม่ควรไปทำอย่างนั้น การเบียดเบียนเขาไม่เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไปถามปริพาชกที่คนที่ชีเปลือยเขาว่าบาปไม่มีหรอกบุญไม่มีหรอกนั่นเอง ก็มีคนยากจนเข็ญใจอยู่ที่ในอาสมของนักบวชที่นั่น เขาก็ระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วเขาเคยให้ทาน ชาตินี้ก็ให้ทานอีก แต่เขาก็เกิดมายากจนเข็ญใจนั่นเอง แต่เขาระลึกแค่ชาติเดียว เขาไม่ย้อนระลึกไปในอดีตชาตินั่นเอง ทำให้กษัตริย์เชื่อว่าบาปไม่มีบุญไม่มี มีอามาตย์ที่ชวนพระกษัตริย์ไปหาก็ระลึกชาติได้ว่าตัวเองเคยเป็นคนฆ่าโคมาแล้ว ตอนหลังมาก็เกิดเป็นอมาตย์อีก ระลึกได้แค่ชาติเดียว แต่อดีตชาตินั้นระลึกไม่ได้ว่าเคยทำบุญทำอะไรมานั่นเอง ฝ่ายกษัตริย์ก็มีความเชื่อว่าบาปไม่มีบุญไม่มี กลับมาปราสาทราชวังท่านก็บอกให้ลูกสาวไม่ต้องทำบุญ เพราะบุญบาปไม่มี ไม่มีแม้แต่อามาตย์กับคนขอทานเขาก็ยังลึกชาติได้ ฝ่ายลูกสาวของกษัตริย์ก็บอกว่าลูกสามารถระลึกชาติได้14ชาติไม่บอกให้พ่อ พ่อก็ไม่เชื่อนั่นเอง ลูกสาวของกษัตริย์ก็อธิษฐานจิตว่าถ้าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีเทพพรหมมี ขอให้มาโปรดมาดลใจมาลอยมาปรากฏกายให้ท่านได้เห็น ให้พ่อท่านได้เห็นนั่นเอง พ่อของท่านก็ได้เห็นนานาถพรหมเทพที่มาลอยอยู่กลางอากาศอยู่ที่หน้าต่างนั่นเอง ฝ่ายพ่อของท่านก็กลัวหวาดกลัวมาก เพราะด้วยความมึนเมาด้วยความเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอยู่ก็หายจากมึนเมาเลย แล้วถามว่าท่านมาจากไหนท่านเป็นอะไร ท่านนารถพรหมเทพว่าเราเป็นเทพเป็นพรหมอยู่ในสวรรค์ เราก็จะมายืนยันว่าลูกสาวของท่านเนี่ยระลึกชาติได้14ชาติจริงๆนั่นเอง ฝ่ายลูกสาวก็ดีใจทำให้กษัตริย์ก็กลับใจเป็นคนดีนั่นเอง นี่แหละ ถ้าคบคนพาลพาลไปหาผิด ถ้าคบบัณฑิตบัณฑิตก็จะหามรรคสี่ผลสี่นิพพานถึงเอง นี่แหละ พระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าโคตมะของเราแม้แต่เป็นนารถพรหมเทพแล้วท่านก็ยังมาโปรดลูกสาวของกษัตริย์ โปรดกษัตริย์นั่นเอง โปรดประสบนิกรของกษัตริย์ให้เกิดสัมมาทิฏฐินั่นเอง ทั้งที่ท่านจะเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็มาช่วยมาโปรดมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเอง นี่แหละ พระโพธิสัตว์ที่ท่านเกิดเป็นพรหมเทพ เป็นเทวดาท่านก็ยังมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเชื่อว่า พรหมมี 20 ชั้น สวรรค์มี 6 ชั้น มนุษย์มี 1 อบายภูมิมี 4 นั่นเอง เราเชื่ออย่างนี้แล้วเราก็จะบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี วันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาดนั่นเอง เหมือนคนโบราณที่เขาว่าวันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาด คุณงามความดี หมั่นเร่งสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง วัดป่าห้วยฮุงหลวงของเราก็ไม่ได้บิณฑบาตวันพระนั่นเอง ให้ญาติโยมเขามาถวายจังหันที่วัดเลย แล้วพากันสวดพาหุงมหากาฬ พาต่ออายุให้ญาติโยม พากันสร้างคุณงามความดีมาฟังเทศน์มาฟังธรรมนั่นเอง เราก็ถือว่ามีบุญร่วมกัน ร่วมจะสร้างคุณงามความดี ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เราจะมีความสุขในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง นี่แหละ วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเอง ฉะนั้นวัดกับบ้านมันต้องเกื้อกูลเกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ถ้าพรหมก็เรียกว่าสวรรค์สมบัติ เพราะยังมีโอกาสหมดบุญได้พรหมนั่นเอง ฉะนั้นพระพรหมก็มี เทวดาก็มี มนุษย์ก็มี คนก็มี อบายสัตว์ก็มี อสุรกายก็มี เปรตก็มี สัตว์นรกก็มีนั่นเอง นี่แหละมันมีทั้ง 31 ภพ 31 ภูมินั่นเอง กามภพมี 11 ชั้น รูปภพมี 16 ชั้น อรูปภพมีอีก 4 ชั้นนั่นเอง เหมือนที่เคยบอกเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าชั้นพรหมเป็นเลขที่ 9 เลข 8 ชั้นของเทวดา เลข 7 เป็นชั้นของมนุษย์ เลข 6 เป็นชั้นของคน เลข 5 เป็นชั้นของสัตว์เดรัจฉาน เลข 4 เป็นชั้นของอสุรกาย เลข 4 เป็นชั้นของเปรต เลข 2 เป็นชั้นของสัตว์นรกนั่นเอง เลข 3 เป็นชั้นของเปรตนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเชื่อว่าเปรตมีจริง มีจำนวนหลายพวกด้วยกันนั่นเอง เปรตที่จะรับส่วนบุญได้มีสองจำพวกเท่านั้นที่สามารถรับส่วนบุญได้ เหมือนญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่ท่านมาร้องโหยหวน ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีอาหารกินนั่นเอง ตอนที่พระเจ้าพิมพิสารถวายวัดเวฬุวันมหาวิหารป่าไผ่ ท่านก็ลืมอุทิศให้ญาตินั่นเอง ตอนหลังมาญาติที่เป็นเปรตก็มาร้องโหยหวนเพื่อจะขอส่วนบุญจากพระเจ้าพิมพิสารนั่นเอง ท่านก็มีความหวาดกลัว มีความตกใจ ท่านระลึกไม่ได้ว่ามีญาติ ท่านก็ไปถามพระพุทธเจ้านั่นเอง ว่าเสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินเป็นเสียงของอะไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า นี้เป็นเสียงของญาติของท่านที่สมัยหนึ่งท่านเคยเป็นคนที่บวชอยู่ในวัด แต่ท่านเป็นคนปฏิบัติดี แต่ญาติของท่านเป็นคน ที่อยู่วัดเอาของวัดไปกิน เอาของอะไรดีๆไปกินเลยตายแล้วก็เป็นเปรตนั่นเอง แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกให้พระเจ้าพิมพิสารทำบุญ พระเจ้าพิมพิสารก็ทำบุญอย่างใหญ่อุทิศบุญกุศลไปให้แก่ญาติของท่านที่ร้องโหยหวนนั่นเอง ญาติของท่านก็ได้กินได้อิ่มได้เสื้อผ้าได้นุ่งได้ห่มนั่นเอง นี่แหละประวัติของเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่ท่านมาร้องโหยหวนให้พระเจ้าพิมพิสารได้อุทิศบุญกุศลไปให้นั่นเอง นี่แหละท่านเป็นโสดาบันแล้ว พระเจ้าพิมพิสารเป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้า เพราะเกิดชาติร่วมชาติวันเดียวกันนั่นเอง เป็นสหชาติคือว่าเป็นนายชนะม้ากันทกะพระเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วพระเจ้าพิมพิสารนั่นเอง แล้วก็มีพระเจ้าเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารอีกคนหนึ่งเอง ที่ท่านเป็นญาติด้วยกันเอง ฉะนั้นเราต้องมีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีสหชาติ มีญาติธรรมด้วย ท่านโปรดญาติธรรมแล้ว ท่านก็ไปโปรดทางญาติทางสายเลือดนั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านทำประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมแล้ว ท่านก็เป็นผู้ที่ปรารถนาซึ่งความสุขความสงบให้สัตว์โลกได้พ้นจากทุกข์นั่นเอง ท่านปรารถนาได้ดังใจแล้ว ท่านก็ช่วยสัตว์โลก แล้วก็ช่วยปวงญาติของท่านนั่นเอง เขาเรียกว่าจริยาสาม พุทธจริยาความปรารถนาได้ดังประสงค์ สอง โลจจริยาคือช่วยสัตว์โลกนั่นเอง สาม ยาจริยาคือช่วยปวงญาติของท่านนั่นเอง ท่านถึงมีคุณสามนั่นเอง พระพุทธเจ้า มีแต่พุทธเจ้าเท่านั้นที่มีคุณสามที่เต็มที่เต็มประมาณไม่หาประมาณไม่ได้นั่นเอง หนึ่ง ปัญญาธิคุณ ปัญญาหาประมาณไม่ได้ สอง บริสุทธิคุณ ความบริสุทธิ์ของพุทธเจ้าก็หาประมาณไม่ได้ สาม กรุณาธิคุณ ความเมตตาก็หาประมาณไม่ได้นั่นเอง มีแต่พุทธเจ้าอย่างเดียวที่มีจริยาสาม มีคุณสามนั่นเอง พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้ายังมีประมาณ แต่พุทธเจ้าไม่มีประมาณ ท่านถึงเป็นผู้ที่เป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง คู่กับพระธรรมคำสั่งสอนนั่นเอง ฉะนั้นท่านถึงสร้างบารมีได้เต็มที่เต็มกำลัง ท่านอธิษฐานในใจตั้ง 7 อสงไขย เอ่ยวาจาอีก 9 อสงไขย ได้พุทธบริกรอีก 4 อสงไขย เป็น 20 อสงไขย ปลายแสนมหากัปนั่นเอง นี่แหละพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ประเสริฐเลิศหรูที่เราต้องบูชาอย่างสูงสุด บูชาพระพุทธเจ้าเราก็เอากายบูชา เอาวจีมาสวดมนต์ เอา มากายมาสร้างคุณงามความดีนั่นเอง มาสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าเรามีความเชื่อความเลื่อมใสเราก็จะมีสัมภาระธรรม มีเสบียงธรรมที่ติดตัวไปหลายภพหลายชาตินั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เราก็ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านตรัสว่าปุญญานิปลโล กัสมิงปาติธาโหติปานินันนั่นเอง นี่แหละบุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ และโลกหน้าและโลกต่อๆไปนั่นเอง ถ้าเราไม่มีบุญแล้ว เราหมดบุญล้มหายตายจากก็ไปตามกรรมนั่นเอง ฉะนั้นเรามีบุญ เอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมีไปเรื่อย เราก็จะมีบารมีเพิ่มไปเรื่อย วัดก็ข้าว พระพุทธเจ้าก็นอบน้อม พระสงฆ์เราก็ประพฤติปฏิบัติ เอาอาหารมาถวายท่าน ให้ท่านมีพละกำลังจะมาสวดมนต์พานั่งสมาธิมาฟังธรรม มาสร้างคุณงามความดี เราก็จะเป็นญาติธรรม ญาติทางสายเลือดด้วยกันนั่นเอง จะจูงกันไปสู่มนุษย์สมบัติ จูงกันไปสวรรค์สมบัติ จูงไปสู่พระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้ด้วยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเพียรข้ามห้วงน้ำ ด้วยศรัทธา เพียรข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง เราจะเพียรข้ามกามโอฆะให้ได้ เพียรข้ามภาวะโอฆะให้ได้ เพียรข้ามทิฏฐิโอฆะให้ได้ เพียรข้ามอวิชชาโอฆะนั่นเอง เพราะอวิชชาโอฆะนี่แหละ ทำให้เราหลง เวียนว่ายตายเกิด เพราะอวิชชาทำให้มีสังขาร สังขารทำให้มีวิญญาณ วิญญาณทำให้มีนามมีรูป นามรูปก็มีสลายนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ สลายนะก็มีผัสสะ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชรามรณะ ปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์ ฉะนั้นเราต้องดับอวิชชาไปเรื่อยๆ ดับความไม่รู้เพื่อความรู้ของพระพุทธเจ้าคือวิชา คือโพธิปัจจยธรรม 37 ประการ คือ ปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง 12 อย่างที่เราต้องเรียนรู้ รู้จักมรรคมีองค์ 8 โพชฌงค์ 7 พละ 5 อินทรีย์ 5 สติปัฏฐาน สมปัฏฐาน 4 อิทธิบาท 4 แล้วเห็นอริยสัจ 4 อย่างแจ่มแจ้ง เราก็จะแจ้งด้วยธรรมคำสั่งสอนฟังแล้วฟังอีก ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก สวดมนต์แล้วสวดมนต์อีก เพื่อจะให้เราคุ้นกับพุทธมนต์ มนต์เดียวหนึ่งเดียวที่ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ทุกทางกายทางวาจาทางใจได้ เราจะมีปิติมีความสุขในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง ในวันนี้กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราก็มารวบรวมกัน สร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เราต้องน้อม บุญกุศลบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน และอนาคตที่จะทำต่อไปให้น้อมแผ่ไปให้พ่อเกิด แม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดี ไกลก็ดีรอบๆข้างของเรา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนก็อยู่ ก็ขอให้พ้นไกลเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทาน การกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะ ภาละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ